สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานนะครับ ไฟหรี่ครับ อ่าคันนี้นะครับเป็น Mazda นะครับ บี ที นะครับ ห้าสิบ Pro นะครับ ไฟต่ำครับ อ่านี่ลูกค้านะครับทำการอัปเกรดไฟหน้าเพิ่มนะครับ เป็นชุด projector นะครับ Bi-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ อ่า เห็นสกรีนด้านในนะครับ มาพร้อมกับครับ ballast fast ห้าสิบห้า วัตต์นะครับวงแหวน แอล อี ดี นะครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับทำงานเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวลูกค้าหลังติดตั้งเสร็จนะครับ อ่า นี่เป็นแสงหน้าตัวนะครับ สูงครับ อ่า แสงกันน็อกคมๆนะดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ แสงกันนอกตัวรถหน้าตัวนะครับ สว่างไม่ต่างเลยครับ ทางร้านนะครับ ยังคงมีห้องตั้งไฟดับมาตรฐานนะครับ สนใจนะครับ อัปเกรดนะครับ ความสว่างผ่านเลนส์ projector นะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ